มันทำไงมันเล่นกันยังไงมันเล่นกันยังไงทำให้เพื่อนดูมันทำให้เพื่อนดูเลยทำยังไงห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด ห้ามพูด
ฮะ
ไอหัวใจก็แปลว่ารักไงครับไอบี้ไอบี้ก็คือการกดลงไปอ่ะ
เออ โอ้ เดี๋ยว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 
ฉลาด
เพื่อนเข้าใจไหม
ไม่
Seven New Gen ท้าเล่นแจกครับวันนี้อยู่กับน้องๆโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับวันนี้มาเป็นน้องมหนึ่งวันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาอ่ามาเรียนพิเศษครับ
อ่ะช่อง Ch7HD กดหมายเลขอะไร
สามสามสิบห้าสามห้า
ถูก
สามห้า
เรียบร้อยครับแค่นี้ง่ายๆเออทีนี้พี่จะมีเกมนะครับพี่จะให้ทำท่าเกี่ยวกับกีฬาแล้วก็ให้คนหนึ่งทายโอเคไหมสองคนช่วยกันใบ้อีกคนหนึ่งทายสองนาทีสิบคำถ้าได้สิบคำได้สองร้อยแบ่งกันสามคนได้โบนัสเต็มสิบคำได้อีกสี่สิบบาทสองร้อยสี่สิบบาทแบ่งกันสามคนน่ะ
ขอคำนวณก่อน เออไม่ต้องคำนวณเดี๋ยวค่อยไป
โอ้โห
ได้ได้ก็คือได้
ชช่วยกันไงช่วยกัน
ทำกำทำกำไรให้กับตัวเองได้กี่บาท
เออมันช่วยกันไงหนึ่งสองสาม
ยิงธนู
ถูกต้องไป เฮ้ย
ไอสเก็ต
สเก็ตมีคำว่าสเก็ตไอสเก็ตป่ะ
ใช่
เออถูกไป
โบลิ่ง
โบลิ่งไม่ใช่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 
เปตอง
เอ้ยถูกเฮ้ยเป็นความความรู้จริงอ่ะ
เบสบอล
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บาส
ห้ามห้ามห้ามใบป่านะเอออะไรอะไรจับทำทำไอ้เนี่ยดูดู
อะไรวะ
เออข้าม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 
พายเรือ
มีคำว่าเรือ มีเรือเรือเรืออะไรเรืออะไร
เรือใบ เรือใบ
เรืออะไร
เรือเรือยาว
ถูกต้องไป
แข่งเกม
เกมอะไร
เกมเมอร์
เออให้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  นี่ไงนี่นี่ไง
ตีแบด
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
แบดมินตัน
ไม่ใช่ดูดูตัวนี้ดูตัวนู้น
เทนนิส
เออถูกเอาต่อไป
ฮะ
เร็ว
อะไร
ถูกแล้ว
อะไรวะ
เร็วเร็วใกล้ถูกแล้ว เอาข้ามไหม
ข่าวครับ
เออข้าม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 
<laughs> มอไซค์
ไม่ใช่เกือบแล้ว
บีเอ็มเอ็กซ์
มันมันมันคล้ายๆมอไซค์ ข้ามไหม
เจ็ตสกี
ข้าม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 อาจจะทีให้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  ข้าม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 
เอา
วนแล้วนะวนแล้วนะ
ฮะ ปลาปลาอะไรวะ
มันทำไงมันเล่นกันยังไงมันเล่นกันยังไงทำให้เพื่อนดูมันทำให้เพื่อนดูเลยทำยังไงห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด ห้ามพูด
ฮะ
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามข้ามมาก่อน
อ่าข้าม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 เร็วเร็ว
โยน
โยนอะไรโยนอะไร เนี่ยถูกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำมือนี่
โยน
เออเห็นไหมเห็นไหมเออถูกเอาแล้ว
โบลิ่ง เอ้ย
กี่วิแล้ว สิบห้าวิแล้ว
ลื่นอะไรลื่น
ลื่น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 มันลื่นทำไม
อะไรวะ พี่แข่งเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ มันมันเลื่อนอะไรเลื่อนๆอ่ะ
หมดเวลา
มันคืออะไรอ่ะ
ทำท่านี้ให้พี่เขาดูหน่อยสิไอตัวไอตัวเนี้ยที่เราที่เราสงสัยมากเลยอะ
ไอหัวใจก็แปลว่ารักไงครับไอบี้ไอบี้ก็คือการกดลงไปอ่ะ
เออ โอ้ เดี๋ยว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 
ฉลาด
เพื่อนเข้าใจไหม
ไม่
ได้แบงค์สิ้นแปดคำหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับโอ้โห อย่างน้อยก็ได้ตังค์ไปกินขนมนะครับ
คนละห้าสิบสามบาท
รับไปก่อน เออหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเออแบ่งกันไปแบ่งกันไปสามคนลงตัวไหมร้อยหกสิบบาท
ไม่ลง
ไม่รู้ครับ
ไม่ลงเหรอ
ขาดอีกยี่สิบแบบ
อ่ะ
ยี่สิบ
อ่ะ
อีกห้าบาท
ยี่สิบ
ขาดขาดอีกห้าบาท
ลงตัวไหมลงตัวไหม
ลงลง
ลงลง
ลงตัวนะโอเคนะลงตัวนะขอบคุณ Seven New Gen หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
พี่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยตอนนี้ร้อยกว่าตอนแล้ว ไม่เคยเจอกลุ่มไหนเลยที่ทำคะแนนได้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท สี่คนยี่สิบบาทมาเอาตังค์แน่นอนเกม
แน่นอนครับ
วิทย์คณิตครับ
วิทย์คณิตเหมือนกัน เกรดเฉลี่ยห้าเลยครับ
เหลือจะเชื่อ Seven New Gen ท้าเล่นแจกครับยังคงอยู่กับโรงเรียนเทพศิรินทร์และก็น้องๆกลุ่มนี้ครับกลุ่มใหม่ที่จะมาเล่นเกมอยู่ชั้นมอะไรครับเนี่ย
เอ่อมหกครับ
มหกครับ
เราอยู่สายอะไรครับ
อ่าสายวิทย์คณิตครับ
วิทย์คณิตครับ
สายวิทย์คณิตอ่านี่สายอะไรครับ
วิทย์คณิตครับ
วิทย์คณิตเหมือนกันครับ
วิทย์คณิตครับ
ไม่มีมุกเหรอ สายสายศิลป์หมอผีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ไม่มีครับแต่จริงจังเลยครับ
ไม่มีนะ เอาจริงจังเลยเหรอโอเคไม่ได้เอามาเอาตังค์นะ
จริงจังเลย
มาเอาตังค์แน่นอนเกม
แน่นอนครับ
อันนี้ต้องช่วยกัน มีใครมีความรู้เรื่องของสถานที่ในกรุงเทพมากที่สุดแล้ว
ฮึบผมครับ
อ่ะ
ไม่มีเลย
คิดว่าใครในกลุ่มนี้ฉลาดสุด
อืมมองจากหน้าแล้วนะครับ
ใช่ครับจากหน้าแล้วคนนี้ครับ
จริงเหรอ
ไม่จริงครับ
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
เกรดเฉลี่ยห้าเลยครับ
มันมีสี่ลูก
อ๋อมีแค่สี่ครับได้สามครับ
สามจุดเท่าไหร่
สามจุดเก้าครับ
เอาไป คนขยันตั้งใจเรียน
คนขยันตั้งใจเรียน
เออ เดี๋ยวแบ่งกลุ่มเล่นกันครับมาเริ่มจากคนนี้คนแรกเลยมา
ครับผม
สูงสูง
สูงสูงอ่ะ
มีแบบมีมีมีแบบมีสถานสูงสูงเลย
ตึกใบหยกตึกมหานคร
ไม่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 เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว
ไม่ได้ข้ามก่อนนะ
อันนี้เที่ยวข้าม
ข้ามโอเคไปคนท่านต่อมาถือไม้ด้วย
มันเป็น
ห้ามพูดคำในนี้นะเออ
กีฬา
กีฬาอ่ะกีฬา
ที่มีบัวขาวเล่น
เออ
มวย
มวยคำว่ามวย
มี
สนามมวย
สามมวยอะไร
ไม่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 ใช่
ราชมังคลาเอ้ย
สามมวยแล้วมาคาราบีไหนแล้ว
เอ้ยสนามมวยอะไรวะ
โอ้โห ชื่อ
ข้ามข้ามก่อนข้ามก่อน
ข้าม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 ไป
สนามมวยอะไรวะ
โอ้
สวนสัตว์
สวนสัตว์ ดังๆวัดเขาเขียวเขาเขียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่กรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงเทพและปริมณฑล
สวนสวนสัตว์อะไรวะ
เอาดูดิดูดิ
สวนสัตว์กรุงเทพไปด้วย
ไปไปนู่นเลยไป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 นู่นเลยไปโอ้ยไปนู่นเลยไปคนหนาต้องมาตอบอ่าไปอยู่ข้างหลัง
ต่อต่อ
อ๋อแบบขายเสื้อเยอะๆ บี ที เอส ถึง มีตึกแดง
สำเพ็ง
อะไรนะ
สำเพ็ง
มีตึกแดงมี
ไม่ใช่
เยาวราช
ตึกแดง
อะไรนะ
มีสัตว์ขายมีสัตว์ขาย
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามข้าม
โอ้ยไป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 โอ้โหนี่กูช่วยสุดฤทธิ์แล้วเอาเร็วเร็วเร็ว
อ่า
อ่ะหนึ่งสองครับอ่ะ
โอ้โหเดินออกไปอะจากโรงเรียนอะไกลที่สุดมีรถไฟมีรถไฟ
หัวลำโพง
เออไปต่อไปเออไปต่อไปเปลี่ยนไปนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็ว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 
เออไอไอสนามกีฬาเอ้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอ้ย สนามอ่ะเป็นสนามสนามที่กูพูดเมื่อกี้คืออะไรมีพูดไปแล้ว
กีฬาแห่งชาติ
ไม่ใช่กูพูดไปแล้วกูพูด
อะไรล่ะอะไรล่ะเร็วเร็ว
สนามกีฬาแห่งชาติเหรอ
ไปแล้วเมื่อกี้แต่ที่บอกมวยที่บอกมวยตอนนั้นกูพูดอะไรไป
ไม่ใช่
เวทีลุมพินี
ไม่ใช่ที่กู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย
บอกมวยอ่ะเพื่อนแต่มันไม่เกี่ยวมันผิดที่กูบอกอ่ะกูพูดไปแล้วอ่ะ
อะไรเร็วเร็ว
มวยแล้ว
เอาเอาเอาไปแข่งเอาไปแข่งบอล
เออ
เอาไปแข่งบอลอะไรเงี้ยแข่ง
โอ๊ยข้ามไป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 โอ้โหอะไรวะเร็ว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 มาถ่ายเร็ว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 
เอามา
เฮ้ย
เอ้ยแอบดูด้วยเมื่อกี้
อยู่แถวจตุจักร
แต่แถวจุดจักรเอ่อ
เป็นแบบ ที่ว่างที่โล่งๆ
ตลาดจตุจักร ยากจังวะ
พี่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยตอนนี้ร้อยกว่าตอนแล้ว ไม่เคยเจอกลุ่มไหนเลยที่ทำคะแนนได้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท สี่คนยี่สิบบาทมาเอาตังค์แน่นอนเกม
แน่นอนครับ
วิทย์คณิตครับ
ไม่เคยเหมือนกัน
เกรดเฉลี่ยห้าเลยครับ
เหลือจะเชื่อ โอ้โห
หมูแคะ ตกเด้า เด้าอะไรอะ เด้า ปลาปลาปลาเด้าปลาตีนปลา
ปลาอะไร
ปลาชะโด
ไม่ใช่ข้ามข้ามไหม
ปลาตก ข้ามครับข้ามโอ้โหยากนะเนี่ย
เออโอ้อะไรวะไม่ยากเลยมึงอะยาก <laughs> Seven New Gen ท้าเล่นแจกครับวันนี้มาแจกตังค์น้องๆโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับโอ้โห acting ดีมากเลยโอ้โห
โอ้ยสุดยอดมากโอ้
เอาไปเลยครับ
โหขอบคุณครับพี่ผม
โอ้โห ให้ความร่วมมือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้มาแล้วนี่
แต่
อยากเล่นอีกเหรอ
หิวตังค์
หิวตังค์เหรอเอาไปครับ ให้ความร่วมมือในการเล่นเกมกับพี่ครับน้องอะตอมทีนี้ช่วยพี่นะมันจะมีพี่จะมีคำนะครับ ให้อะตอมไปใบ้เพราะอะตอมคราวที่แล้วเราตอมทายปะหรือหรือใบ้หรือทาย
ไม่
ใบ้นะอะตอมใบ้เก่งมันจะเป็นสัตว์ สัตว์ต่างๆในโลกนี้ห้ามส่งเสียงทั้งสิ้นและทายอะตอมคิดว่าจะให้พี่สาวคนนี้ใครเป็นคนทายคนหนึ่ง
ถ้าทายเหรอ
คนที่มีความรู้ที่สุด
ให้มันสมเกียรติหน่อยครับ
เออทำไมมั่นใจขนาดไหนมั่นใจขนาดไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยไปมาพร้อมนะครับสามสองหนึ่งจับเวลา
เฮ้ย อะไรอะกบจิงโจ้
ถูกต้องไปครับ
โอ้โห โอ้ยอะไรกลมๆแบทแมนช้าง
ไม่ใช่
อะไรสิงโคสิงโตอ๋อสิงโตคืออะไร
ถูกต้องสิงโคมาจากไหนวะ ต่อไป
โอ้โหหมูอุดอุด
หมูอะไรหมูอะไร
หมูหันหมูตู้หมู
หมูหมูอะไร
หมูแคะหมูอะไรอะ
อีกพยางค์หนึ่ง
หมูสัตว์หมูเตี้ยหมูหมูกระทะ
ไม่ใช่
หมู อะไรวะ หมูใหญ่
ข้ามข้ามไหม
ข้ามครับ
โอ้โห
หมูแคะ ตกเด้า เด้าอะไรอะเด้า ปลาปลา
ปลาอะไร
ปลาเด้าปลาตีนปลา ปลาชะโด
ไม่ใช่ข้ามข้ามไหม
ปลาตก ข้ามครับข้ามโอ้โหยากนะเนี่ย
เออโหอะไรวะไม่ยากเลยมึงอะยาก
ก้ม อะไรอะสัตว์อันนี้คือสัตว์ข้ามข้าม
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามไหมข้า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 มเร็ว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 
เทพศิรินทร์ลูกแม่ลำเพยแชมป์
บะสัตว์สัตว์
จตุ อ๋อสัตว์เจ็ด สับเจ็ดสูตรเป็ดโอ้ยเป็ดกาโอ้โห
เออเป็นโอ้ยโอ้ ยโอ้ย
ตบยุง
เอาโยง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 ไปไป ห้ามส่งเสียงห้ามส่งเสียง
ปากใหญ่ๆ ไก่เป็ด
ข้ามไหมข้ามไหม
มีควายข้ามเลยพี่โอ้โหยากมากเลย
เออไม่ได้ยาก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  ข้าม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 
ควาย
เออควายได้ได้อ่ะวนมาแล้ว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 
อะไรอะ
มีคำมีคำแรกที่เรามีคำมีคำที่แรกที่เราพูดแล้วหมู
แรด หมู
หมูอะไร
หมูแคะ
หมูแค่อะไร
หมูข้ามหมู
หมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านตรงข้ามกับหมู่บ้าน
หมู่บ้านหมูหมู่บ้านหมู่บ้านหมูซอยหมูยิกยิกหมูปลาร้าหมูมะนาว
หมูอะไรหมูอะไรไม่อยู่ในบ้านหมูอยู่ใน
หมูอยู่ในคลอง
หมู ข้ามข้ามข้ามแล้วแล้ว
ตกอะไรวะ
โอ้พี่ว่ามันใบ้ดีแล้วเดี๋ยวก่อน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  เออเนี่ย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 
ปลาเด้า
ปลาเด้าคืออะไรอ่ะ
เขาทำอย่างเงี้ยโอ้โห
ก็ใช่ไงแต่มันคืออะไรล่ะ
ปลา ปลาดาวปลา
ปลาโลมาเขาบอกว่าเป็นนักข่มขืนแห่งท้องทะเลเคยรู้เรื่องไหม
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเอออะตอมยังรู้เลยใช่ไหม อะตอมมีอะไรอยากจะบอกพี่ประธานนักเรียนของเราไหม โอเคชัดเจนชัดเจนถือหน่อยครับชัดเจนครับมาดูกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ได้ไปทั้งสิ้น
โอ้โห
สะภะคะวะโตอะระหะโต
ยัง
ได้ไปห้าคำหนึ่งร้อยบาทครับโอ้ย